ช่วยเพื่อนๆดูป่าดอกไม้ ที่เราว่ามันเอ่อที่ว่ามันเป็นคล้ายๆกิ๊บมันเนาะสวยบ่จ้ะนี่จ้ะ ดอกสีชมพูอมม่วงจ้ะเนาะ จอดรถไว้นู่น เห็นไหมจ้ะ จอดรถไว้นู่นฝั่งนู่น นี่จ้ะที่เห็นแม่ขวัญน่ะสวีเดนเนาะเก็บ ดอกอะไรเนี่ยจ้ะ อันนี้มันดอกสีขาวไม่กี่ถอนแล้วแหละสองต้นดอกสีชมพูนะจ๊ะเนี่ย จะเอาไปปลูกในสวนเนาะจ้ะเนี่ย มันเป็นแบบนี้แล้วก็ต้นอัน ยาเอ็นยืดเนาะ นี่จะดอกเขาเนาะกำลังอ่อนๆที่ถอนไปเอาไปปลูกจ้ะเอาไปปลูกในสวนก็บ้านก็มีจ้ะ นี่จ้ะถอนเอาไปปลูกเนาะตัวเมียเนาะจ้ะตัวนี้ จะเยอะมากเลย จะเอาไปปลูกในสวนเลยแหละจ้ะ นี่จ้ะบ่ได้เฮ็ดก็มาหาหาผักไปปลูกเนาะ เห็นบางคนก็ว่า เราต้มลองต้มกินดูแล้วเนาะที่ว่า ทำงานนักยกของอะจ้ะ เป็นพกกล่องพกลังเนาะไปนักๆมันเหี่ยวยศจ้ะก็เลย เอามาต้มกินห้าหกใบมันก็เชิงดีจ้ะแต่ว่ามันจะดีเลยทีเดียวก็ไม่ได้จ้ะเนาะ นี่จ้ะได้แล้ว ติดดินไปได้เงี้ยเอาไปปลูกในสวนเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้จ้ะตอนกลับนี่ค่อยมาเอา นี่จ้ะ ฉันจะวางไว้ตรงนี้แต่ว่าพอใหญ่เพิ่นไปไกลแล้วเนาะ นี่จะวางไว้ตรงนี้แหละไม่ลืมดอกจ้ะเนาะหรือเอาไปด้วย มาเอาไปด้วยนั่นละ เอาไปห่อกระดาษเอานี่จ้ะ ไม่ได้เฮ็ดเราก็เก็บผักเอาเนาะเอา อย่าเอ็นยืดจ้ะเนี่ย เนาะ แก่ กระปิดกระปอยจ้ะอุ้ยอันนี้มันคล้ายๆคือดอกอัน ดอกไม้บ้านเราจ้ะดอกเทียนนะจ้ะนี่จ้ะ ดอกยศเทียนนะจ้ะเนาะสวยเห็นไหม สีเหลืองสวยมากเลย จ้ะป่า ป่าสนสวยๆเขาก็ตัดออกเนาะจ้ะไป ไปกันต่อคลิปนี้คลิปสองให้ดูจะมีเห็ดไหมไปไปเด้อ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามากดติดตามเนาะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดก็ดูธรรมชาติไปเนาะไป ดอกไม้สวยๆมันก็บ่สวยเยอะเนาะ ได้ไปยากยาอินยืดไปละ เอาไปปลูกในสวน สลัดแมงออกก่อน แมงนี่ก็คือรักกันดีทะเนาะกับดอกไม้ <laughs> อุ้ยนี่ผักเสียนปลาก็ยังออกอยู่เนาะ ต้นนึง <laughs> ต้นอ่อนๆจะผักเสียนปลา เห็นไหมผักเสียนฝรั่งอะจ้ะที่เอาไปดองกันนะเนาะคนไทย เอาไปดองกันนะเนาะก็ดอกไม้ ดอกไม้นานาชนิดจ้ะ สวยจ้ะสวย ธรรมชาติ มันนี่เข้าป่ากันแหละ ไปไปต่อจ้า เห็นยาเอ็นยืดมันงาม อดบ่ได้ถอน ถอนจะถอน นี่จ้ะ ดอกกำลังอ่อนๆเห็นไหม ถอนเอาไปปลูกบ้านนั่นแล้ว นี่จ้ะ งามขนาดเลย อุ้ยนี่ อุ้ยเห็นเห็นเห็นเดี๋ยวแป๊บนึง ลูกเอ่อสตรอเบอรี่ป่าป้าดลูกใหญ่แท้ลูกเดียวสองลูก เห็นไหมจ๊ะอุ้ยลูกใหญ่แท้ๆอุ้ยมีอีกบ่เนาะบัดนี้ <laughs> เห็นบ่จ๊ะ นี่จ้ะ ลูกสตรอเบอรี่ ว่าจะกินอยู่กับยังไงอยู่เนาะมันอัน ลูกเดียว <laughs> ไปไปกันต่อจ้าเพื่อนจ้า ป๊าดดงผักเสียนจ้ะ ดูต้นอ่อนๆต้นอ่อนๆเลยเพื่อนๆยุ่มนี่ อดใจไดเนาะเนาะบัดนี้จะเก็บเอาไปดองมันจะได้พอดองไหมเนาะบัดนี้ นี่จ้ะเดี๋ยวก็ค่อยดูอีกทีนึงแล้วจ้ะ ป๊าดนี่ดอกไม้อีกชนิดหนึ่งจ้ะไม่รู้กินได้เปล่านะนี่ตัวนี้จ้ะตัวสีม่วงเนาะ นี่จะเห็นไหมเพื่อนๆนี่จ้ะเห็นบ่ หลายอย่างหลายแนว ไปพาไปดู เดี๋ยวเอาพักนี่จ้ะดอกสีชมพูเถอะจ้ะ ที่ว่าเห็นน้องขวัญสวีเดนเอามาต้มทำชาจะเอาไปปลูกบ้านจ้ะ โอเคเนาะได้อย่าเอ็นยืดเนาะบ่ได้เฮ็ดก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะไปไปกันต่อเปิดทางดอกไม้เห็นไหมจ้ะทางดอกไม้เนาะสวยๆ อุ้ยสตรอเบอรี่ป่า แต่ว่าเห็นน้อยๆงี้ยังหอมเด้อเพื่อนๆเด้อนี่ เยอะจนเดี๋ยวจะเก็บไปใส่โยเกิร์ต นี่จ้ะอุ้ย ก็พอได้เด้อนี่เดี๋ยว อุ๊บ อุ้ยลูกงามๆ กลิ่นหอมเตะจมูกเลยจ้ะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนๆได้ได้ อุ๊บได้ยุ่มนึง เดี๋ยวใส่ถุงก่อน นี่อีกหน่อยนึง โอ้ก็ได้อยู่ดอกเด้เนาะเออนี่ ในยุ่มนึงจ้ะเดี๋ยวไปหาหมูมันนี่ก่อนมีอีกบ่ นี่จ้ะก็ประมาณนี้แหละ หอมมาก โอเคไปกันต่อ นี่ก็ลูกบักเล็บแมวเนาะ อู้นี่อีกลูกหนึ่ง นางซุกซ่อนนางลบ จ้าไปกันเลยสตรอเบอรี่ป่าหอมหอม นี่จะชมบรรยากาศไปเห็นบ่ ลูกบักเล็บแมวป่าจ้ะเนี่ย เขาเรียกไอ้แบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะเนี่ยมันกำลังออกดอกเนาะจ้ะ เป็นป่าไปเลยเห็นน่ะพี่แต่ขาวๆนี่เชิญเพื่อน ไปไปต่อจ้ะ อุ้ยเดี๋ยวจะไปขำฟังนั่นจะดูเห็ด อุ้ยเจออัน เชอรี่ป่าเออสตรอเบอรี่ป่า นี่จ้ะ อยู่ข้างทางเนาะแต่ว่าเขาว่ามีหมามาหรอกจ้ะ <laughs> ทางมันข้างในว่าไม่ค่อยมีคนมา อันนี้ดอกอะไรที่เขาว่ากินได้เอาไปทำต้มน้ำ ต้มดื่มมาจนเพื่อน นี่จ้ะเป็นป่า ลืมชื่อจ้ะเห็นคนไทยเขาเอาไปต้มกินอยู่ ถ้าใครรู้จักชื่อก็พิมพ์มาบอกเด้อจ้ะนี่ ใครอยู่เยอรมันหรือว่ายุโรปอะจ้ะ เอ้ยมันโฟกัสเลยเนาะ นี่จ้ะ ดอกกำลังอ่อนๆเลยนี่ อุ้ยถ้าเก็บเอาไปต้มชานี่ กำลังดีเลยจ้ะนี่กำลังอ่อนๆเลยนี่ เดี๋ยวจะเก็บไปไปไปต่อ เนี่ยปลาเนี่ยมันน่าจะมีเห็ดนะปลาเนี่ยดงเห็ด ผึ่งน้ำเห็ดน้ำหมากเยอะเลยจังเพื่อนปลานี่เนาะไปก็ใช่ว่าพีช เห็ดเห็ดน้ำหมาก ดงเนี่ยปลาเนี่ยจะเห็ดผึ่งเอ้ยไม่ใช่เห็ดผึ่งจะเห็ดน้ำหมากเยอะเยอะจังเพื่อนจ้ะ ไปไปกัน บ่ได้เห็ดก็มาชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันดอกไม้สวยๆเนาะจ้ะเนี่ย ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้ะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่เก่าเนาะจ้ะ อุ้ยสวยมีแรง ป่านี่น่ะอยู่ใกล้ทางกับใกล้คนเนาะคนเข้ามาใกล้ปีที่แล้วเฮ็ดเอ่อผึ่งน้ำตาล หาบ่หาบ่มามาบ่ทันเขาจะ ลอยแต่เขามีตัดขาใหญ่ๆทิ้งเนาะ มาบ่ทัน <laughs> เนี่ยป่ายังมันน่าจะมีเห็ด เห็ดมันปูขึ้นเนาะจ้ะ อุ้ยป่ามอสหนุ่มเป็นตาหนานอน นี่เห็ดอะไรเนี่ย เออเดี๋ยวเห็ดอะไรจะเธอ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันเห็ดอะไรขอตัว เจอเห็ดอะไรอีกแล้วนี่ อ๋อเห็ดแม่มดหรือเปล่าที่เขาว่ากินได้น่ะนะใช่ไหม บ่มีมีดผ่าดูเนาะ เดี๋ยวจะเอาไม้แทงดู ขออภัยเด้อสาธิตดูให้ดูจ้ะ อุ้ยใช่เลยเห็ดแม่มด ที่คนไทยเขาบอกกินได้จ้ะนี่ เดี๋ยวจะเก็บเอาไปด้วยนี่จ้ะใช่ใช่ ที่มันเป็นเยลใสๆอ่ะ นี่จ้ะ เอาได้อยู่เดี๋ยวจะเอาไปด้วยเอาเลิกเอายามเนาะจ้ะนี่จ้ะ เห็ดแม่มดใช่ไหมที่ว่าเป็นไข่แม่มดอะจ้ะ ถ้ากินได้นี่ไงก็ เขาทำแบบวิธีไหนกินเนาะจะเอามา พิมพ์มาบอกเลยนะจ้ะอุ้ย <laughs> เอาไปด้วยจ้ะ นี่จ้ะมันเป็นเยี่ยวข้างใน บ่กินดอกแต่เอาไปดูเฉยๆ เนาะ เอาเลิกเอายามจ้ะไป เห็นไหมจ้ะต้นมอสมอสป่ามันไม่ใช่ผักกูดเนาะจ้ะ เยอะเลยอยู่ในคลอง เนี่ยป่าแบบนี้ มันอาจจะมีเห็ดนะ แต่มันก็จะมาบ่ทันคนแถวนี้เขาอยู่ ไปต่อ เจอแต่เห็ดพิษจ้ะ โอ้ย เห็ดผึ่งอยู่ไหนมีแต่เห็ดพิษนี่ นี่นี่นี่เห็ดอะไรอีกนี่ อุ้ย แฮกใส่อีกแล้วบ่นี่น่ะ อุ้ยแม่นเหรอวะนี่ เขาเรียกอะไรเพื่อน อ่าอ่าไข่แม่มดน่ะใช่ไหม <laughs> เจอแล้วเว้ย ไข่แม่มด โอ้ แต่ก็บ่เคยกินเด้อนี่ เห็นเขาว่าอร่อยปะคนไทยเขาหากันเนาะ ได้สองลูกละ อุ้ยอันนี้อะไรดอก แม่นบ่เนาะบัดนี้ <laughs> แม่นไข่แม่มดอีกบ่ บ่แม่น นี่จ้ะได้หนึ่งไข่ เขาบอกเฮ็ดแม่มดจ้ะ <laughs> โชคดีหมานอีหลี นี่จ้ะ แม่นนั่นแหละจ้ะเนี่ยเห็นไหมนิ่มๆข้างในเนี่ย มันเป็นเยลแต่ก็บ่เคยกินหรอกจ้ะ ว่าจะลองกินนี่กูกลัวพิษจ้ะ โอเคเจอกันคลิปอ่ะไม่ใช่เจอกันจ้ะ ไปต่อจ้ะโอ้ยดีใจขนาดนี้ก็ยังดีใจเนาะได้เฮ็ดนี่ ปาดเพื่อนๆดูเห็นไหม เห็นไหมจ้ะ เนี่ยปลายนิ้วชี้ คางคกจ้ะ กบหรือว่าคางคกอะจ้ะ เห็นบ่ ฉันตกกระจาย ปาด เพิ่งเห็นคางคก คางคก <laughs> ฝรั่ง ปีแรก <laughs> ตกกระจายไปไปแหละนอนซะบกวนดอก อุ้ยเห็ดอะไร ปาดเห็ดนางรม ว้ายเห็ดนางรมอุ้ยแก่แล้ว ใช่ไหมใช่แล้วเนาะเพื่อนๆอุ้ยเสียดายแก่เด้นี่นี่จ้ะ อุ้ยเอาไปพัดกระบุนเส้นเนาะนี่จ้ะ อีกดอกนึง อู้นั่น มาแย่งแมงกินเสย นี่จ้ะอุ้ยได้เห็ดนางรมใช่ไหม อืมใช่จ้ะ ใช่หรือเปล่าเพื่อนๆนี่ ใช่ก็พิมพ์มาบอกเลยเด้อจ้ะนี่จ้ะ ใช่บ่ใช่บ่ อุ้ยคุ้มจ้ะมานี่ก็ได้ก็เห็ดไข่แม่มดจ้ะ ก็เห็ดนางรมเนาะจ้ะ โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอด นี่จ้ะโอเค แป๊บนึง โซ่เพื่อนๆก็ ขอลาไปเท่านี้แล้วจะได้เฮ็ดเอ่อเห็ดนางรมหยมหนึ่ง กับเห็ดเอ่อไข่แม่มดเนาะจ้ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้ะก็ขอตัวกลับบ้านไปซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะ นี่จ้ะปลานี่ โอเคสวัสดีค่ะชอบคลิปกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ